สนับสนุนโดย AIS Play ดูสดศึกฟุตบอลยุโรปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาคัพลาลีกาเซเรียอาลีกเอิงและอีกมากมาย สมัครแพ็กเกจ beIN SPORTS ได้ทั้งรายเดือนและรายปี เริ่มต้นเพียง 99 บาทเท่านั้น
ปิดฉากรอบแบ่งกลุ่มศึกแชมเปี้ยนลีกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับพลพรรคทัพหงแดงที่เกมสุดท้ายสามารถเปิดบ้านชนะนาโปลีไปได้ 2-0 นะครับอย่างไรก็ตามครับพวกเขาก็ไม่อาจจะเบียดตัวแทนจากอิตาลีขึ้นไปจบอันดับที่ 1 ได้ด้วยเรื่องของ head to head นั่นเองนะฮะซึ่งในเกมดังกล่าวนะครับตลอด 90 นาทีเนี่ยมันก็มีหลากหลายประเด็นให้หยิบยกมาพูดคุยกัน ซึ่งว่าแล้วครับขอบสนามของเราทำการรวบรวมเรื่องราวต่างๆจากเกมดังกล่าวมาให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วมีอะไรบ้างไปติดตามมาได้เลยนะครับบอกก่อนนะครับไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลชนะและเกมเองมานะฮะพี่เบลเนี่ยไปอุบลราชธานีครับก็เลยต้องมารับหน้าที่นี้แทนนะครับเอ้าเนี่ยเกริ่นไว้ก่อนเดี๋ยวโดนดักไว้เอ๊ะเดี๋ยวมีคอมเมนต์เอ้ยพี่เกมทำไมมาเวลาลิเวอร์พูลชนะเท่านั้นไม่จริงนะฮะมันมีธุระจริงๆสำหรับพี่เบลนะครับเกมก็เลยต้องมาอ้าวงั้นเข้ากันที่เรื่องแรกเลยครับการจัดทัพครับประเดิมเรื่องแรกในเรื่องของการจัดการ 11 ตัวจริงนะครับซึ่งเกมนี้คล็อปในอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยปรับระบบมาเล่นแบบ 4-3-3 อีกครั้งอิบราฮิมาโกนาเต้ได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงจากคู่กับเฟจิลฟันไดนะครับส่วนในกลางเลือกใช้บริการของเจมิลเนอร์เล่นร่วมกับฟาบินโญและเตียโก้คาทาร่าแนวรุกมีโมซาร่ายืนพื้นครับส่วนอีก2รายเนี่ยเป็นหน้าที่ของโรเบโตฟิมิโนและเคอร์ติสโจนั่นเองทางฝั่งผู้มาเยือนครับแม้จะผ่านเข้ารอบไปแล้วครับแต่ทว่าลูกทีมของลูเซโน สเปลติยังคงจัดหนักจัดเต็มนะฮะตัวจริงลงสนามพร้อมหน้าเลยวิกเตอร์โอฮิมเซนที่เพิ่งกดแฮตทริกในเกมลีกเนี่ยก็ลงเล่นต่อเนื่องเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับทางด้านของควีชาควาลัสเกเลียนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งดาวยิงฟอร์มแรงในซีซั่นนี้ซึ่งชื่อแม่งพูดยากมากเหลือเกินช่างมาเถอะ ไปดูเรื่องต่อมาครับหงแดงครองเกมต้องบอกว่าก่อนเกมที่เราทราบกันนะครับทั้งคู่จูงมือผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ90 นาทีในเกมนี้เนี่ยคือมันเป็นการท้าดวลกันนะครับว่าใครจะเข้าป้ายจบอันดับหนึ่งของกลุ่มซึ่งรูปเกมที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าทัพหงแดงทำได้ดีกว่านิดๆครับมีโอกาสครองบอลได้มากกว่าเกมวันนี้ครับคล็อปเหมือนได้กำชับลูกทีมมาว่าคอย pressing วิ่งบดขยี้คู่แข่งกันด้วยนะเว้ยทำแบบที่เคยทำหน่อยเว้ยเพียงแต่ว่าอาจจะมีการเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปหน่อยซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยก็หวังว่าผลการแข่งขันที่พวกเขาต้องการคือการไม่แพ้คาบ้านอีกเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเรื่องที่จับต้องได้มากที่สุดส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนครับก็เล่นตามเกมของพวกเขาฮะยืนคุมโซนแต่ว่าบอลก็ไปไม่ค่อยถึงแดนหน้าสักเท่าไหร่ครับเกมก็ดำเนินกันไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงจุดเปลี่ยนของเกมที่เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับของเจ้าบ้านเพราะว่านาโปลีเนี่ยหวิดได้ประตูขึ้นนำจากเลโอออสติกาดนะครับแต่ว่า VAR ตรวจเช็คก่อนนะว่าแนวรับลายนี้เนี่ยอยู่ในลายล้ำหน้าซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยหงแดงก็เลยพยายามเดินหน้าบุกเข้าใส่ก่อนจะประสบความสำเร็จรัว2ตุงในช่วงท้ายเกมครับเริ่มจากโมซาลาห์ในนาทีที่ 85 และดาวินนูนเยสที่สวมบทฮีโร่ลงมามีส่วนร่วมกับทั้ง 2 ประตูในฐานะตัวสำรองปิดจ็อบให้ทีมคว้าชัยไปครองได้สำเร็จนั่นเองนะครับเป็นการเรียกขวัญกำลังใจจากเกมลีกนัดล่าสุดให้กลับมาอีกครั้งสถิติหลังเกมก็บ่งบอกนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นทำได้ดีกว่าครับมีโอกาสจบสกอร์ 14 ครั้งส่วนฝั่งผู้มาเยือนนั้นมีโอกาสแค่ 10 ครั้งเท่านั้นและหงแดงครองบอล 53% จึงเป็นที่มาของการเก็บ 3 คะแนนได้สำเร็จนั่นเองครับความตั้งใจของหงแดงครับก่อนเกมเนี่ยโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์เพื่อจบอันดับ1ของหงแดงถือว่าไม่มากนักนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยผลการแข่งขันในเกมนี้มันก็พอจะบ่งบอกเรื่องราวในแง่บวกได้บ้างโดยเฉพาะกับความกระหายของตัวผู้เล่นที่แสดงออกมา ชั่วโมงนี้สิ่งที่ต้องรับคือลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่ผลการแข่งขันไม่แน่นอนเอาซะแล้วนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยการชนะทีมผลงานดีฟอร์มร้อนแรงแบบนาโปลีได้เนี่ยก็เป็นการยกระดับความมั่นใจให้กลับมาอีกครั้งก่อนลุยพรีเมียร์ลีกช่วงโค้งสุดท้ายในเดือนนี้ครับเรื่องที่น่าห่วงยังพอมีให้เห็นนะครับโดยเฉพาะผลงานนักเตะบางรายที่ยังไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นักส่วนข้อดีคือการเก็บคลีนชีทจากทีมที่มีแนวรุกสุดอันตรายอย่างนาโปลีได้ถือว่าเป็นข้อดีในเกมที่ต้องการเรียกกำลังใจแบบนี้ครับประเด็นต่อมาครับนุนเยสเริ่มดีขึ้นแม้ก่อนหน้านี้ชื่อของดาวิน นูนเยสจะได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มามากพอสมควรนะครับโดยเฉพาะความเฉียบขาดที่ขาดหายไปจังหวะที่เขาควรทำได้แต่ดันทำพลาดรวมไปถึงการตัดสินใจต่างๆที่ยังดูไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่แต่ทว่าถ้าวัดจากสถิติส่วนตัวของเขาในตอนนี้เนี่ยถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับลงสนามให้ทัพหงแดงไปแล้วทั้งหมด15นัดจากทุกรายการลงเป็นตัวจริงเพียง8นัดนะฮะจากการทำไปแล้ว7ประตูพ่วงกับอีก1แอสซิสต์ครับและจากตัวเลขดังกล่าวนะครับมันก็ดีกว่ากองหน้าบางรายซะอีกนะฮะแต่ว่าภาพจำของเขาเนี่ยกลายเป็นมีมในโลกโซเชียลไปแล้วถึงจังหวะความผิดพลาดต่างๆนานาครับและด้วยความเงียบๆแต่ตอนนี้เริ่มฟาดเรียบไปเรื่อยๆเนี่ยล่าสุดนี้ก็ซัดในเกมแชมเปี้ยนลีกติดต่อกันมา3เกมแล้วนะครับเรียกว่ายกระดับตัวเองให้ดูดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆแก้ไขผลงานแล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดที่ผ่านๆมาได้ค่อนข้างดีเลยละครับประเด็นต่อมาครับนาโปลีพ่ายแพ้ในเกมแรกนาโปลีถือว่าเป็นหนึ่งในทีมฟอร์มร้อนแรงจาก5ลีกใหญ่ของยุโรปในฤดูกาลนี้นะครับก่อนลงสนามเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขารักษาสถิติไร้พ่าย17นัดติดต่อกันในทุกรายการแบ่งเป็นเซเรียอา12เกมและแชมเปี้ยนลีก5นัดครับในจำนวนดังกล่าวครับเป็นการเก็บชัยได้มากถึง15นัดและสะดุดเสมอเพียงแค่2เกมเท่านั้นก่อนที่สถิติดังกล่าวนั้นจะถูกหยุดลงด้วยน้ำมือของลิเวอร์พูลครับที่ปราบพวกเขาเอาไว้ได้อย่างไรก็ตามนะครับทัพอาซูร่ายังคงจบอันดับ1ของกลุ่มส่วนโอกาสในการเข้ารอบถัดไปเนี่ยก็มีโอกาสจับฉลากไปเจอจริงๆแล้วถ้ายืนยันไปแล้วเนี่ยก็มี2ทีมนะครับคือคลับบรูซแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตส่วนที่เหลือก็ต้องรอคืนนี้ครับว่าทีมไหนจะเข้าป้ายเป็นอันดับ2บ้างนะครับประเด็นสุดท้ายครับรอบต่อไปของหงแดงการเข้ารอบในฐานะอันดับ2ของกลุ่มถือว่าสุ่มเสี่ยงในการเจอทีมใหญ่มากเลยนะครับเพราะต้องไขว้ไปเจอกับอันดับ1ของสายอื่นๆที่ส่วนมากก็จะเป็นเหล่าบรรดาบิ๊กทีมทั้งนั้นตอนนี้ทีมที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสจับฉลากไปเจอด้วยคือปอร์โต้กับบาเยิร์นมิวนิกส่วนที่ต้องลุ้นในค่ำคืนนี้อีก2กลุ่มก็คือเรอัลมาดริดหรือว่าอาร์เบไลป์ซิกในกลุ่ม F นะครับหรือว่าจะเป็นเปแอสเชกับเบนฟิก้าในกลุ่ม H นั่นเองซึ่งในแมตช์นี้เนี่ยนะครับ AIS Play ก็ไม่พลาดที่จะจัดให้เราได้ชมเกมสุดมันนัดนี้อีกด้วยเพียงคุณสมัครแพ็กเกจ AIS Play beIN Sport Package จะแบบรายเดือนเพียง99บาทหรือแบบรายปี799บาทคุณจะได้รับความมันแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นๆไปกับคอกีฬาและแอคชั่นกีฬาสุดมันดูกันได้ทั้งวันเลยนะครับดูสดๆได้ทั้งศึกฟุตบอลยุโรปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟุตบอลยูโรป้าครับฟุตบอลลีกลาลิก้าสเปนเซเรียอิตาลีและลีกเอิงฝรั่งเศสครับทางนี้นะครับการจับสลากรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกแชมเปี้ยนลีกจะมีขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ครับและลงสนามทำการแข่งขันช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าว่าแล้วเหล่าเดอะค็อปทั้งหลายครับอยากเจอใครในรอบหน้าผมบอกเลยว่า อยากเจอตึงๆว่ะมัดลงมัดหลิดไปเลยปะจะได้ตกรอบ <laughs> ติดตามกันได้นะครับกับขอบสนาม Special ครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย AIS Play ดูสดศึกฟุตบอลยุโรปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาคัพลาลีกาเซเรียอาลีกเอิงและอีกมากมาย สมัครแพ็กเกจ beIN SPORTS ได้ทั้งรายเดือนและรายปี เริ่มต้นเพียง 99 บาทเท่านั้น